ทั้งหมด วันนี้ได้ยอด วันนี้ได้ยอด
ยอด
แม่มี่ฝากมาอีก 2,000 บาท
ก็คือสิบวกจังบวกใส่กันจังบวกใส่กัน ยอดวันนี้เฉพาะวันนี้ 304,629 คะแนน
ขอบคุณค่ะ
บวกยอดก่อนบวกยอดก่อนเป็น
ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อ
619,620
ขอบคุณค่ะ
เราจะไปให้ถึงล้านอ้าวลูกอวยพรก่อน
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพ่อแม่ FC พลังเงียบทุกคนนะคะ ขอบคุณ FC บ้านฮักของน้องอุ๋งอิงทุกหลังด้วยนะคะ แล้วก็ FC สาวน้อยทุกคนนะคะที่สนับสนุนอีหลาเนาะค่ะเนาะบ่ว่าหลาสิเฮ็ดอีหยังพ่อแม่ FC ก็คอยสนับสนุนแล้วก็คอย support หลาอยู่ข้างหลังเสมอ อยากเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็คือลูกหนูทำเลยลูกแม่สนับสนุนพ่อสนับสนุนบ่ว่าสิเฮ็ดเสื้อเฮ็ดอันนั้นอันนี้มาขายเพิ่นก็อุดหนุนหนูว่าซั่นพ่อกะ
จ้ะ
มันกะ <laughs> มัน อย่าฟ้าว
เอา
พ่อสิให้เฮ็ดหยังอะ <laughs> เออมันดูเศร้าๆแน่
เออ นี่ละเออ พ่อได้ให้ค่าน้ำมันไหมหรอก
<laughs> กะเห็นความตั้งใจของพี่ๆที่เพิ่นมาร่วมนะคะวงหนึ่งวงสองค่ะเพิ่นเฮ็ดเต็มที่ไหมค่ะแบบบางคนก็คือแบบบ่ได้โทรเอิ้นเนาะเพิ่นก็มาจังซี่เพิ่นคือเพิ่นอยากมาร่วมแบบเฮ้ยเฮ็ดจังใดเฮาจังสิแบบได้มาร่วมนำน้องจังซี่แต่ละคนบางคนขับรถมาจากสารคามมาผู้เดียวก็มีอย่างเช่นพี่เดียจังซี่
แมน ใช่ ใช่
พี่เปาที่มาจากขอนแก่นสารคาม
พี่ตัน พี่ตัน
แม่นค่ะพี่ตันนี่คือสุดยอดดีๆขี่มอไซค์มาเพราะว่าเพิ่นอยากมาร่วมค่ะแบบแล้วก็อีก
แมน แมน
<laughs> แม่นค่ะอีกหลายๆคนที่มาเนาะค่ะเนาะแล้วก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะเด้อที่ สนับสนุนนะคะเนาะที่ เห็นนี่ล่ะเป็นน้องเล็กก็มั่วสิแหมเฮ็ดอีหยังก็แบบอยากมาร่วมจังซี่แล้วก็ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่ ฮักอีหลาแล้วก็ฮักแพงอีหลาเนาะค่ะเนาะแล้วก็ขอบคุณแม่หน่อยนะคะวันนี้เลี้ยงอาหาร พี่ๆที่มาพ่อแม่ที่มานำ
ใช่
ก็ยังเป็นครอบครัวกันคือเก่าล่ะ
แมน
อร่อยเป็นบ่ รอบหน้ามาอีกบ่
ไลฟ์นี้
<laughs>
อาจจะเป็นไลฟ์ท้ายท้ายท้ายสุดท้าย
แม่
สุดท้ายในช่วงวันเกิด
แม่นค่ะ
หลังจากนี้กะลูกสาวกสิบว่างแล้ว เพราะว่า
แม่น
หนังจะฉายแล้วต้องรีบไปโฆษณา แต่ว่า
คือ
ผมจะไลฟ์ไปเรื่อยๆ จนถึงวันเกิดลูกสาวนะครับผมเหลืออีก300,000กว่าๆนะครับ
อีกคนหนึ่งที่ลืมบ่ได้ก็คือพ่อการชัยเด้
ยืมได้จาก200
อ
แล้วก็แจ้งไว้อีกเลยว่า
กำลังซึ้งอยู่อย่าเฝ้า
มาลัยวันเปิดวง ไลฟ์เหมือนเดิมครับ เปิดวงปิดวงทุกเทศกาลก็ไลฟ์เหมือนเดิม
ครับ
ขอบคุณ FC พลังเงียบ
ค่ะขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณแม่อีเตอร์ ขอบคุณพินนาโม ขอบคุณแม่กาโม หัวเรือใหญ่ของเรา แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนที่มาร่วมงาน วันนี้ได้ค่าน้ำมันคนละ 300 แน่นอนครับ
ขอบคุณเด้อจ้า <laughs> เดี๋ยว สีซึ่งอยู่กับเห็นผู้หนึงนะแม่
ผู้ใด พี่เข็มน่าสงสาร
ก็เลยบ่เศร้าจอย
พี่เข็มน่าสงสารมากเลยวันนี้
แม่นจังซี่ล่ะเฮ็ดงานมาเมื่อยๆก็มีกำลังใจคือเก่าจังซี่แหมค่ะถึงล่ะสิลุยงานเมื่อยส่ำใด
พี่กดเหมารถมา 1,600
ค่ะขอบคุณพี่โกนน้ำเด้อที่มาร่วมสนุกเนาะค่ะเนาะคือหนู
เพราะว่าเราเมาข่างแล้วมาตัวทีบตัวแดนรถมาบ่ฮอด รถเสีย
ขี่มอเตอร์ไซค์มันก็รถเสีย
เมื่อยส่ำใดก็แบบปกติน่ะหนูลุยงานมาระยะเวลา2 ปีอะ ถ้าถามว่าในใจน่ะหนูเมื่อยบ่หนูเมื่อยค่ะแต่ว่าคือด้วยภาระหน้าที่ของเฮาจังซี่เนาะค่ะเนาะก็ต้องเฮ็ดตามหน้าที่แล้วก็คือลุยงานทุกมื้อบางแบบพี่ๆในทีมงานเพิ่นนี่พักจังซี่แต่เจ้าของก็ลุยงานตลอดก็คือต้องในใจเสมอว่า
ใช่ใช่ใช่
งานเฮาเด้องานเฮาเด้อ จังซี่แหมค่ะแบบ ก็ได้มาร่วมได้มาจังซี่หนูก็มีกำลังใจแล้วก็พ่อๆแม่ FC ก็คอยให้กำลังใจหนูจังซี่ก็ขอบคุณนะคะที่ฮักกีฬาเด้อค่ะเด้ออย่าลืมเด้อค่ะวันที่28มิถุนายนเด้อค่ะเด้ออีก
จ้า
3-4 มื้อนี่
ไปดูมาลายเงินล้าน
แม่นค่ะไปร่วมยิ่นดีให้หลาแน่เด้อหลาอยากเห็นพ่อแม่
นี
FC มาให้กำลังใจหลาด้านหน้าเวทีคือบางคนอาจสิคิดว่ามาหาหลาเฮาต้องมีเงินบ่จังซี่
บอ
บ่ต้องมีดอกค่ะแค่มาหาหลาโดยใจก็พอแบบหลาพร้อมอ้าแขนรับพ่อแม่
ใช
FC ทุกคนอีหลีเพราะว่าทุกคนคือหัวใจของหนูหัวใจดวงน้อยๆของหลาก็คือให้พ่อแม่
่
FC ทุกคนเด้อค่ะเด้อ ฮักเด้อค่ะ
วันนี้ทุกคนมาบอกได้เลยว่ามาด้วยใจ FC
นี่ไง
สาวน้อยเพชรแพง FC พลังเงียบพร้อมที่จะสนับสนุนทุกท่านที่มาวันนี้นะครับผม
พ่อๆแม่ๆ ทำไม ว่าเราถึงรักน้องทำไม
ครับ
ฝาก FC เบิงแย่ง
เราถึงมาเพื่อน้องทำไมเรา
ลูกเต่าสุขุสุคน
ถึงรัก
ครับ
ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม
เด็กน้อยผู้หญิงคนนี้นะ
ฝากหนังน้ำพ่อฝากหนังวันที่ 17กรกฎาคมเด้อค่ะเด้อ
ฝากหนังน้ำ แมน
ฉายทุกโรงภาพยนตร์นะคะขอบคุณพ่อนนท์และก็แม่
ครับ
นี่คือคำตอบค่ะ
บีแล้วก็ พี่ๆวงสาวน้อยแล้วก็พ่อโจแม่นุชยาสุภาพลุงอำนาจเด้อค่ะที่
จ้า
สนับสนุนอีหลาเนาะค่ะเนาะ จนทุกมื้อนี้หลามีบ้านมีรถ มีทุกอย่างที่หลาต้องการ ต่อไปคือเดินหน้า
จ้า
พยายามพัฒนาตัวตนเจ้าของต่อไปมอบสิ่งดีๆให้พ่อแม่ FC ด้านหน้าเวที
กินอีกบอทุเรียนน่ะ
บ่กินแล้วค่ะ
โอ้ยกำลังจะชื่อ
ขอบคุณค่ะฮักทุกคนนะคะเด้อขอบคุณทีมงานไลฟ์สดจากพี่อาร์มด้วยนะคะ
ไทยลำส้มตำโคราชนี่
แล้วก็ขอบคุณอาจารย์นักดนตรีด้วยนะคะ
อาจารย์แม็กกี้อาจารย์สมศรีการดนตรี
แล้วก็อาจารย์สมศรีด้วยนะคะ อันนี้อาจารย์สมศรีหนูเคยไปร่วมงานน้ำเพลินอยู่ด้วยค่ะ
นี่ผู้อยู่เบื้องหลัง
แย่ง
สวัสดีค่ะอุ้ยผอมลงสวยมากจำไม่ได้เลย
อีก1 ชั่วโมงสุดท้าย
คือผอมลงแท้
ลูกเต่าออก
จอยลงบ่
พอมีเงินกินข้าวบ่
แมนบ่มีเงินกินข้าว
ต้องผอมลงผอมลง
ธรรมดาคนโสด
ออกมาเลยออกมาเลยลูกออกมาเลย
แม่พ่อ
นี่ผู้อยู่เบื้องหลังค่ะทุกคนผู้อยู่เบื้องหลังไลฟ์สดในค่ำคืนนี้นะคะ เสีย
คือพอแล้วแล้ว
เอ็มนะคะ
หน้าตาคือผู้ใด
เดี๋ยวไปโคราชจะแวะไปหาอยู่นะจะไปแบบเป็นการส่วนตัว
แวะมาครับแวะมา
ไป
หากัน
พี่ชวนแล้ว
ทักมาหาบ่อยมากว่างานอะไรทักมาอุ้ยน้องโอ้ยแบบเกรงใจอะไรมาหากัน
พี่ชวนเพื่อนแล้วพี่ชวนเพื่อนแล้วเดี๋ยวไปอุดหนุน
ต้องมากิน
โอเคแวะมาเด้อ
ไป แต่เบาแล้วจังใดก็ต้องไป
แม่
ตั้งแต่ขึ้น
เจ้าไปเอา
ตั้งแต่อะไร
ด้วยนั่งอยู่ใส่นั่งอยู่โต๊ะ
ไปมาหากัน
ค่ะ
เราจะได้เจ็บ
ฝากร้านน้องชายด้วยนะคะ
มาผู้หญิงนั่งข้างหน้าเลย
ชุดนี้ก็สวยแต่ค่ะมีหอยปีมันปีเอ้าเขาไปถ่ายรูป
ผู้หญิงนั่งข้างหน้า
ขอบคุณค่ะ
เอากับผู้หญิงไม่นู่นผู้หญิงข้างหน้านู่นครับผม
เอาอันนี้ผู้หญิงวะนี่
อ่ะครับผมเดี๋ยวเราถ่ายรูปนะครับผมขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจ ขอบคุณทุกแรงใจ ขอบคุณทุกการสนับสนุนกับพวกเราทีมงานบนอุ้ยปุ้ยบันเทิงศิลป์ครับ วันนี้ครับดีใจหลายทีได้มาพบบุญพบงานกับพี่กับน้อง
เขาบอกคือหมอลำแต่หมอนี่
เอาเดี๋ยว ยังเหลืออีกผู้หนึงยังได้ใส่สูทเพชรผู้ชายวันนี้ออกอยู่
ถ่ายรูปถ่ายรูป
หนึ่งสองเยี่ยม
ยิ้มได้กับว่าผู้ดีดอกช่วงนี้
เดี๋ยว เจ็บเจ้าที่บอกเขายิ้มให้หยังยิ้มบ่ยิ้มเขาก็มีค่าชับเก่า
เสร็จแล้วเหรอ
อันใดกล้องใด
เสร็จหรือยัง
กล้องไหนจ้า
2 3ภาพครับ1 2 3เรียบร้อยครับ
แล้วก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับ ความสุขประมาณนี้เราจะเกิดขึ้นอีกทีคือวันที่ 26 กับวันที่ 27 นะครับแมวล่าพาเพลินที่สำนักงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับก็อีกประมาณนี้แหละพี่น้องครับ เจอกันนะครับอีก 2 วันก่อนปิดฤดูกาลนะครับ
นับเวลาต่อจากนี้ไปขอจงมือผู้ชมอันสมเกียรติครับ1 ชั่วโมงสุดท้าย ขอบอกก้มเปิดก้มสื่อกับพี่น้องกับทีมงานคณะหมุนอุ้ยปุ้ยบันเทิงศิลป์สำนักงาน หมอลำตั้งอยู่บ้านเลขที่ 899 หมู่ 5 ส่งผลงานเพลงต่อที่ ผลงานเพลงแรกต่อที่นักร้องเสียงทรหดเขมกบชัยเพชรบ้านแพง
มันพร้อมกันมองไหน
เอารอด
มันคล้องกันอยู่ติ เสียงทรหดเข็มกมลชัยเออเอา